กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็เรียกได้ว่าใกล้เข้าสู่ช่วงซีซั่นที่ 5 แล้วผม ซึ่งในตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้มีการปล่อยข้อมูลของ patch note ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นผมเราก็มาดูกันว่า patch note ในซีซั่นนี้เนี่ยตัวเกมจะมีการ buff ความสามารถและ nerf ความสามารถของปืนอะไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเลยผม patch note ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะผม ถ้าเกิดว่าพี่ลิงแปลผิดพลาดอะไรเนี่ยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เอาละเพราะฉะนั้นผมเราก็มาเริ่มทำการอัปเดตในส่วนของตัว patch note ในซีซั่นที่ 5 กันดีกว่าผม โดยสำหรับทีมในซีซั่นที่ 5 เนี่ยก็จะมีชื่อทีมว่า In Deep Water ก็เป็นง่ายว่าจะเป็นการต่อสู้ที่อยู่ในใต้น้ำนิดๆนะ โดยสำหรับการอัปเดตของตัวซีซั่นที่ 5 นี้ผมโดยรวมเนี่ยทางด้านของตัวเกมบอกว่าจะเริ่มทำการอัป patch ใหม่ประมาณช่วงวันที่ 28 ถึงวันที่ 29 ผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะชัวร์ๆเลยเนี่ยตัวเกมก็ประกาศออกมาแล้วผมว่าจะเป็นประมาณช่วงวันที่ 30 ด้วยกันผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ confirm เลยว่าวันที่ 30 นี้เนี่ยตัว patch ใหม่เนี่ยจะมาแบบแน่นอน 100%เลยนะ ในส่วนรายละเอียดไอเทมของรางวัลที่อยู่ในซีซั่นนี้เนี่ยพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิวไว้เรียบร้อยแล้วผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่ากันได้นะว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างที่เป็นของใหม่ๆในซีซั่นนี้โดยเฉพาะ skin ปืนต่างๆ แต่สำหรับสิ่งที่น่าสนใจผมก็แน่นอนว่าหนึ่งในปืนใหม่ผม CR56A Max ที่เป็นปืนตระกูลสาย AR เนี่ยก็ confirm แล้วว่าจะโดนจับมาอยู่ใน Battle Pass ในซีซั่นนี้มาพร้อมกับ skin ในระดับ Epic ครับผมที่เลเวล 50 นั่นเอง ในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ patch note ของปืนกระบอกนี้ผมเขาก็เขียนเอาไว้ว่าเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมแบบพิเศษให้ผมที่ทุกคนเนี่ยสามารถควบคุมได้โดยง่าย และที่สำคัญตัวปืนจะมี damage พิเศษ เมื่อทำการยิงใส่หัวศัตรูจะสามารถฆ่าศัตรูได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงตัวปืนนะผมรองรับในรูปแบบการปรับแต่งต่างๆ ในการยิงระยะใกล้และระยะไกล รวมถึงความสามารถของตัวปืนเนี่ยที่มีทั้งสองแบบ รูปแบบการยิงแบบอัตโนมัติปกติทั่วไป และรูปแบบการยิงแบบกึ่งอัตโนมัติเป็นสไตล์ปืนไรเฟิล ถัดมาผมกับการอัปเดต Operator Skill ตัวใหม่ล่าสุดกับน้องหมา unit 9K ผมอันนี้พี่ลิงก็ขอข้ามไปแล้วกันนะ ต่อมากับภารกิจอีเวนต์ครับผมประจำนี้กับปืนใหม่อีกหนึ่งกระบอกกับปืนลูกซองตัวใหม่ผมกับ 725 อันนี้เนี่ยก็จะมีชื่อใหม่มาด้วยนั่นเองนะแล้วก็แน่นอนว่าทางด้านของซีซั่นนี้จะมีการอัปเดตในส่วนของ perk ใหม่ก็คือ perk Gung Ho นั่นเอง โดยสำหรับเจ้า perk ใหม่ perk Gung Ho นี้ผมบอกเลยว่าเป็น perk ที่เกิดมาเพื่อ combo กับปืนลูกซอง โดยเฉพาะปืนซองใหม่มันมาในซีซั่นนี้ด้วยเนี่ยก็เป็น perk ที่ combo สุดโกงโกงมากขนาดไหนผมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าที่พี่ลิงทำการรีวิวในเซิร์ฟเวอร์ test กันได้นะ บอกเลยว่าโคตร OP เลยนะสำหรับเจ้า perk ตัวนี้เมื่อ combo กับลูกซอง ถัดมากับการอัปเดต 3 map ใหม่ในโหมดของ MP ด้วยกันผม ซึ่งในส่วนรายละเอียดในส่วนนี้เนี่ยพี่ลิงก็ทำคลิปรีวิว spoil ไปแบบคร่าวๆแล้วใครสนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นั่นเองนะสำหรับเจ้า 3 ด่านใหม่ และถัดมากับการเพิ่มโหมดใหม่ผมกับโหมด 10 vs 10 ที่มีการปรับปรุงเล็กน้อย รวมทั้งเพิ่มในส่วนของตัวโหมด Ranked เข้ามาในซีซั่นนี้ ถัดมากับการปลดล็อกคลาสใหม่ในโหมดของ Battle Royale กับคลาส Revin อันนี้เนี่ยก็ confirm ว่าจะมาในซีซั่นนี้แบบแน่นอนผมประมาณช่วงกลางซีซั่นก็จะปลดล็อกจากการทำภารกิจประจำซีซั่นนะ เอาละแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกันเลยผมกับการอัปเดตในส่วนตัวการ nerf และการ buff ของตัวปืนต่างๆ ภายในเกมในโหมดของ MP ต้องย้ำก่อนว่าใน patch note เนี่ยมันมีเพียงแค่ในโหมดของ MP เท่านั้นนะผมไม่มีในโหมดของ BR นะก็ไปดูก่อนว่าในโหมด MP ตัวปืนต่างๆเนี่ยจะมีการปรับสมดุลอะไรกันบ้าง มาเริ่มกับปืนกระบอกแรกเลยผมกับปืนสาย SMG ยอดนิยมติด top meta อีกหนึ่งกระบอกเลยผมกับปืน pp19 bizon นะผม โดยในซีซั่นหน้าเนี่ยตัวปืนจะโดน nerf ครับผม โดยมีการ nerf ในเรื่องของระยะการยิงของตัวปืน basic ข้างต้นพื้นฐานลงมา ถามว่าการ nerf ระยะการยิงของตัวปืนเนี่ยส่งผลหรือเปล่า โอ้โห ก็ต้องบอกเลยว่าตัวปืน Bizon เนี่ยมันมีจุดเด่นก็คือเป็น SMG ที่ยิงไกลและ damage ค่อนข้างเสถียรและก็แรงมากๆด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยการลด damage ของมันเนี่ยก็ส่งผลแน่นอนผมเมื่อเราเนี่ยยิงวัดกับคนที่ใช้งานปืนตระกูลสาย AR เนี่ยเพราะว่า damage ของเราเนี่ยจะ drop ลงมาเยอะพอสมควร แต่ถามว่าลดเยอะขนาดไหน อันนี้เนี่ยยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมแต่เกิดให้เดาเนี่ยน่าจะลด damage ลงมาเนี่ยประมาณเกือบ5 เมตรด้วยกันนะก็เรียกได้ว่าเป็นปืนที่เมื่อเจอ SMG ยิงกับ AR ระยะไกลเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบกว่าเดิมเล็กน้อยนะ และนอกจากการ nerf ความสามารถของตัวปืนในระยะแบบ pure ๆไปแล้วผมยังมีการ nerf ของแต่งยอดนิยมด้วยก็คือ nerf ในส่วนของตัว mono เพิ่มระยะการยิงโอ้ผมทำให้ปืนเนี่ยยิ่งสั้นลงมาอีกนะ อันนี้เรียกว่าผลกระทบเนี่ยหนักโคตรๆเลยผมเพราะว่าปืนนี้เนี่ยเขาก็ชอบในเรื่องของการใส่เพิ่มระยะยิงมันจะได้ damage เสถียรเสถียรแล้วก็แรงๆ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่โดนเหมือนกันนะผมก็คือตัว OWC ผม Razor ก็จะ nerf ในเรื่องของความแม่นยำกับระยะเวลาในการเล็งลดลงมาพอสมควรก็ไม่แปลกนะเพราะว่ามันเป็นปืน meta ยอดนิยมนะก็ต้องโดนมากกว่าปืนอื่นๆนิดหนึ่งนั่นเองเนาะ แล้วก็บอกถัดมาผมกับปืน meta อันดับหนึ่งในตอนนี้เลยกับปืน QXR ก็ต้องเรียกได้ว่าใน patch หน้าผมปืน QXR เนี่ยจะโดน nerf แบบมหาศาลนะผมหนักมากๆ ใครว่า PP19 เนี่ยที่บอกเมื่อกี้เนี่ยโดน nerf หนักแล้วนะ QXR หนักกว่าเยอะเลยครับผมก็มาฟังรายละเอียดกันนะ โดยสำหรับการเปลี่ยนแปลงของตัวปืนนะผมจะมีการเปลี่ยนรูปแบบการ setting อุปกรณ์ loadout เล็กน้อยผมก็คือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราเนี่ยทำการไม่ setting ของผมเราจะสามารถยิง damage แรงได้ประมาณเดิม แต่เกิดว่าเราทำการ setting ใส่ achievement เข้าไปเนี่ยหรือใส่ส่วนประกอบปืนบางส่วนเข้าไปเนี่ยจะลด damage เมื่อยิงตามส่วนต่างๆของร่างกายอ่ะอันนี้อาจจะดูงงหน่อยผม หรือเกิดว่าพูดง่ายก็คือ ของแต่งบางชิ้นเนี่ยเมื่อเราทำการสวมใส่ไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้ damage ที่ปกติเนี่ยยิงอก เราอาจจะใช้ประมาณสัก 3-4 นัดตายใช่ไหมแต่พอเราใส่ของแต่งชิ้นนี้ไปปุ๊บมันอาจจะต้องเพิ่มเป็น 5 นัดถึง 6 นัดด้วยกันถึงจะสามารถยิงศัตรูตายนะก็เรียกได้ว่าเป็นการ nerf ในส่วนของตัวของแต่งต่างๆ ในบางช่วงนะ โดยสำหรับในส่วนของของแต่งที่จะลด damage ของตัวปืนผมตอนนี้เขาประกาศมาแล้วว่าจะมี 2 ชิ้นชัวร์ๆนะก็คือในส่วนของตัวปากกระบอกปืนที่เป็นตัว mono เพิ่มระยะของการยิง ชิ้นถัดมาผมกับตัวลำกล้องปืน OWC ผมที่เพิ่มระยะการยิงของตัวปืนอีกเอาง่ายๆว่าชิ้นไหนที่เพิ่มระยะการยิงของตัวปืนเข้าไปเนี่ยจะโดน nerf ในเรื่องของ damage ของตัวปืนลงไปเน้นๆเลยนะ แล้วถ้านั้นไม่พอผมไอ้2ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นชิ้นที่ทุกคนเนี่ยเขาแทบจะใส่กันตลอดอยู่แล้วนะเพื่อทำให้ตัวปืนเนี่ยมันยิงระยะไกลได้ผมก็ยังมีการปรับในส่วนของวิถีกระสุนของตัวปืนนี่ไปอีกครับผมโดยจะมีการเพิ่มแรงถีบพื้นฐานของตัวปืนกับการปรับวิถีกระสุนของตัวปืนเข้าไปอีกเล็กน้อยทำให้ตัวปืนเนี่ยยิงยากขึ้นในการยิงระยะไกล ก็ต้องบอกเลยว่า QXR โดนหนักจริงๆครับผมหนักถึงขนาดไหนอันนี้ยังตอบไม่ได้แต่บอกเลยว่าการยิงของตัว damage เนี่ยมันเปลี่ยนไปแน่นอนผมอาจจะต้องใช้กระสุนเนี่ยเพิ่มขึ้น 1-2 นัดเลยนะในการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเนาะ และก็บอกถัดมาผมกับปืน asm10 ใน patch นี้ผม asm10 เนี่ยได้ buff ความสามารถเข้ามาผมที่น่าสนใจมากๆเลยนะก็คือตัว asm10 เนี่ยเมื่อเราทำการติดตั้งอุปกรณ์บางชิ้นจะเพิ่มระยะของการทำความเสียหายมากกว่าปกติขึ้นอีกเล็กน้อยครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการ buff เพิ่มระยะการยิงของตัวปืนแบบไกลๆเนาะ และนอกจากนั้นยังไม่พอผมจะมีการ buff ในส่วนของแต่งตระกูลสาย OWC ทั้งหลายผมอย่างเช่น OWC ที่จะลดในแรงดีดหรือว่า OWC ที่เพิ่มระยะ damage ของตัวปืนหรือ OWC ที่เป็นตัวเลเซอร์อีกเล็กน้อยทำให้เราเนี่ยสามารถขึ้น scope ตัวปืนได้เร็วขึ้นแล้วก็ค่าความแม่นยำพื้นฐานเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยผมเพราะว่าเพิ่มระยะเข้ามาเนี่ยบวกกับตัวปืนมัน damage แรงอยู่แล้วทำให้ตัวปืนเนี่ยอาจจะสามารถกลับมาฆ่าศัตรูด้วยกระสุน3นัดทุกระยะได้เหมือนเดิมก่อนที่มันจะโดน nerf ไปผมเพราะจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ย M10 เนี่ยมันเป็น meta อยู่ช่วงใหญ่ๆนะด้วยความสามารถของการฆ่าศัตรูด้วยกระสุนเพียงแค่3นัดแบบทุกระยะเลยนะก็เรียกได้ว่ามีโอกาสเหมือนกันว่าตัวปืนเนี่ยจะกลับเข้ามาใน meta ใน patch นี้สุดๆไปเลยนะสัตว์ปืนสาย AR กระบอกนี้เนาะ กระบอกถัดมากับปืนสาย sniper Locus ซึ่งใน patch นี้เนี่ยเราเล่นในโหมดของ MP เนี่ยเราจะเห็น Locus ค่อนข้างบ่อยผมรวมถึงในโหมดของ Battle Royale ด้วยนะเนื่องด้วย Locus เนี่ยมันโดนปรับมา patch ก่อนหน้านู้นเนี่ยมันขึ้น scope เร็วผมเพราะฉะนั้นใน patch นี้ Locus เลยมีการ nerf ของแต่งชิ้นหนึ่งครับผมก็คือตัวพันท้าย OWC จะมีการลดในส่วนของระยะเวลาเล็งเข้าไปอีกครับผมทำให้ตัวปืนเนี่ยเล็งช้าขึ้นนะก็ต้องบอกว่าใช้กันเยอะใช่ไหมก็ nerf ของแต่งไปเล็กน้อยแบบประเดิมประเดิมนิดๆนิดๆและก็บอกถัดมากับปืน AGR 556ครับผมโดยใน patch นี้เนี่ยก็ได้รับ buff มาผมเป็น buff ในส่วนตัว item ที่เป็นของแต่ง หลักๆเนี่ยก็จะมี 2 ชิ้นที่ประกาศมาแล้วผมกับตัวลำกล้อง AMP แล้วก็เป็นตัวพันท้าย RTC ผมที่จะมีการปรับในเรื่องของลดระยะเวลาในการเล็งลงทำให้เราเนี่ยสามารถเล็ง scope ตัวปืนได้เร็วขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยอย่างสุดท้ายเลยผมกับการ nerf ในส่วนของตัว Score Streak ตัว 63 ที่เพิ่งมาในซีซั่นล่าสุดนี้ผม โดยมีการ nerf หลักๆ2อย่างก็คือ ลดจำนวนของปริมาณ HP ลงมา และลดอัตราค่าความแม่นยำของตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้ลง เพราะว่ามันน่ารำคาญมากเลยผม มันบินเร็วมากและมันยิงแรงและรัวมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดน nerf ไปตามระเบียบนะสำหรับอุปกรณ์ Score Streak ชิ้นนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิว patch note ล่าสุดของ Battle Pass ในซีซั่นที่ 5 ผมต้องบอกเลยว่าปืน meta ทั้งหลายเนี่ยในโหมดของ MP เนี่ยโดนกันแบบเน้นๆเลยนะ โดยเฉพาะปืนตระกูลสาย SMG ผมเพราะว่ามันโหดจริงๆครับผม มันโกงจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็โดนไปแบบเรียบร้อยแล้วนั่นเอง แต่ในส่วนของตัวปืนที่จะมาในซีซั่นหน้าเป็น meta เนี่ยตอนนี้ก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่าตัวปืนเนี่ยมันจะโดน nerf มากขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราก็ต้องรอกันต่อไปนั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมจะในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ